ดวงคนห้าราศีนี้มีเกณฑ์สูงมากที่จะมีลูกก่อนสงกรานต์นี้นะครับ บอกเลยว่า สี่ เดือนนี้มีเวลาในการที่คุณจะฟูมฟักร่างกายตัวเองให้แข็งแรงนะครับ แล้วเตรียมมีน้องกันภายในสี่เดือนนี้กันเลย อ่า แน่นอนนะครับ นั่นก็คือกลุ่มราศีแรกจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้น้องนะครับนะ ราศีที่สองนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้จากที่นี่ครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะนะ ราศีที่สามนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้จากตรงนี้นะครับนะ และราศีที่สี่นะครับนะ มีเกณฑ์ที่จะได้จากตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปสู่ราศีสุดท้ายนะครับ ผมอยากให้บทสวดตรงนี้ครับนะ บทสวดตรงนี้นะครับ เป็นบทสวดที่อยากให้ท่องนะครับ มันจะช่วยทำให้ตัดกรรม ทำให้ช่วยแคล้วคลาดนะครับ ทำให้การสิ่งที่เราตั้งใจไว้พรที่เราหวังไว้ มันจะสมเร็จสมหวังนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ สามารถแอดไลน์ตรงนี้มาเลยนะครับนะ สามารถรับบทสวดนี้ฟรีได้นะครับ และราศีสุดท้ายราศีที่ห้าขึ้นมาตรงนี้เลย ที่จะมีน้องนะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้น้องอย่างที่สมหวังนะครับ ถ้าเกิดคุณเชื่อ คอมเมนต์ กดแชร์ กดแชร์ตรงนี้เลยนะครับ